หมูพวงหมูพวงหมูพวง หม้อห้างนะครับ นี่โอ้เป็นพวงเป็นพวงครับ กำลังสุกรออีกหนึ่งนาที อ่ะอ่ะ สิบบาทแล้วครับสิบบาท หมูพวง หม้อห้างครับ เอ สิบบาทได้ไหมราคาสิบบาทเนี่ย หมูพวงนะครับหมูพวง หมูพวง หม้อห้างครับเปิด กำลังทอดกำลังทอด อืม พวงละสิบบาทครับสิบบาทครับ เอ้ยรออีกหนึ่งนาที สังเกต หม้อห้างครับ <laughs> กำลังเดือดครับรอ